อันนั้นถ้าถามแบบนี้เลียมดีแลปกับแจ็คสันถ้าส่วนตัวพี่จอม
ผมว่าผมแฟนคลับเลียมดีแลป
อ่า
เคยเคยเล่าให้ฟังแล้วไงว่าเขาเล่นเขาเล่นบอลสไตล์ดุดัน
ใช่ใช่ใช่ แข็งแรง
หนักหน่วงแข็งแรงนะครับแล้วก็ดูแล้วเนี่ยแหมมันมันดูแล้วมันทำให้เรานึกถึงเวนรูนี่มั่งนึกถึงคนนั้นมั่งคนนี้มั่งอะไรอย่างเงี้ย
อืมจ้ะ อืม
เออแล้วก็เป็นอังกฤษอีกต่างหาก่
ใช
ใช่ไหมก็ชอบแต่ว่าตอนนี้มันก็ยังแค่สองนัดแบบไม่เต็มใช่ไหมครับแล้วก็ยังไม่ได้ทัวร์นาเมนต์ที่มันยังไม่เกมมันยังไม่ได้จริงจังอะไรมากมายก็เดี๋ยวจะได้จะเห็นเองตอนนี้ก็มันเหมือนช่วงลองทดสอบฝีเท้าอยู่
จ้ะ อ่า อ่า โอเคทดลองก่อนนะ
อ่าทดลองก่อนแต่ผมว่าไปได้
แล้วแล้วตอนนี้ทดลองยาวเลยเพราะไอ้แจ็คสันโดนใบแดงนี่พักยาว
ใช่แต่แต่ตินิดนึงเลียมดีแลปไม่น่าเลือกเบอร์เก้าผมมานั่งสังเกตอะเบอร์เก้าเชลซีช่วงหลังอะ
เออ จ้ะ อืม เออ เออ
drop ใช่ไหม
แป๊กหมดเลย
โมราต้า
เออตอเลส
ตอเล
ด็อกบาร์ก็
อ่า
สเออจริง
ไม่ได้ใช้เบอร์เก้านะ
ด็อกบาร์สิบเอ็ดสิบห้ากับ
บอกด็อกบาไม่ใช่
ใช่
สิบเอ็ด
อ่า
เออ
ส่วนใหญ่คนที่ที่อ่าลูกากู
เนี่ย อ่าลูกากูเออเคสมันเลยพวกเนี้ย
ลูกากูเบอร์เก้า เออจริงเครสโป
เบอร์เก้าเออเออเคสโปเนี่ยเบอร์เก้าเบอร์เก้าเนี่ย
เคสมัน
เชฟเชนโก้ไง
แป๊กหมดเลย
เจมิโกเบอร์เจ็ด
อ่า
อืม
อืมนี่นี่ไงคาลิบูลาลุส
อันนั้นกองหลังอันนั้นกองหลังอันนั้นเขาแก้เคล็ด
อ๋อสตีฟซิดเวล
อันนั้นเขาแก้เคล็ดอืม
อ๋อนี่ก็เบอร์เก้าเท่านั้นเลยเชลซีคนล่าสุดที่ดีน่าจะเป็นจิมมี่ฟอร์ดฮัสเซลเบงค์รู้สึก
อืม อ่าใช่ใช่ที่ดีที่สุดคือฮันเซลเบงเพราะว่าไอคนที่แจ้งเกิดเนี่ยดิเอโก้คอสตาไม่ใช่เบอร์เก้าอ่ะ
อืมน่าจะเป็นฮัสเซลเบงค์ใช่ อ่าคอ
สิบ
ไอ้ดร็
ต้าเบอร์
เก้า
อกบาไม่ใช่เก้าอ่ะ
สิบเก้า
สิบเก้า
ใช่
อะไรอย่างเงี้ยสังเกตเดี๋ยวเออ
จ้ะ เออก็จริงเนาะ
เออ
อืม
อาซาที่เก่งก็เบอร์สิบ
เออ
เบอร์สิบเบอร์สิบเจ็ดแล้วมาเบอร์สิบ
อืม
อาซาเขาต้องเบอร์หนักอย่างนั้นอยู่แล้ว
เนาะ
อืมอืม
เออ
อืมอ่ะ
อืม
แต่เขาคงอยากจะแบบ สร้างตัวตนไง
อืม
ผมเบอร์เก้า
มั่นใจ
อืม